องไปมีเรื่องก็ไปตีเขา
ทีนี้เอาแล้วนะฮะ
แล้วเป็นน้องแล้วเป็นน้องบังเขาก็เรียกไปที่ห้องทำการของแดนนะบังเขาเรียกรวมดิเขาก็บอกว่าไอ้โล้นไปกับบังเปล่า
อืม
ผมก็เลยถามว่าบังจะไปไหนไปเอามันออกมาไม่ให้น้องไม่ให้นั่นโดนย้ายก็บอกไปบังเสร็จปุ๊บก็แจกเหล็กกันเลยก็เข้าไปเจรจาไม่ให้เด็
เจ้าหน้าที่ไม่ให้
เจ้าหน้าที่ไม่ให้ก็เลยชักเลยไม่ให้ก็เลยแทงคนนั้นเลยเนี่ยตอนนี้ก็เลยงานใหญ่เลยก็ชักแทงกันโดนไป28 รูคนละ
เห็นเหยื่อ
จุก แทงชกเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่4 คน ฟ้าโต๊ะตีใช่ป่ะแล้วก็ฟ้าโต๊ะอีกคนพอเผลอตรงนี้อีกคนแทงจุ๊บ
ครับ อือหือ
จุ๊บ
อือหือ
เฉพาะบังคนเดียวนะกดคออย่างเงี้ยตายตายที่ผมเห็นนะ
อืม
ประมาณ5 ตาย6 ตายแล้วของเขาเป็นตะไบหางหนูมา
เพราะตรงนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือโดนด้วย
โดนจนเขาวิ่งออกไปแล้วเจ้าหน้าที่4
อืม
คนเสร็จปุ๊บมากันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ชุดดำมาเลยตอนนี้
โอ้โหเหตุการณ์งั้น